สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องใน Facebook และใน YouTube ครับ อีกคันหนึ่งครับคันนี้ครับนิสสันบิ๊กเอ็มครับคันนี้ปี36นะครับคันนี้ฝาแดงครับ ความร้อนนะครับน้ำมันนะครับวัดรอบ ขึ้นครบนะครับตอนนี้ผมกำลังขึ้นเขาอยู่นะครับตอนนี้ กำลังขับขึ้นเขาอยู่นะครับ วันนี้มีตากล้องครับ มาชมบรรยากาศตอนเช้าครับ ที่จังหวัดไหนไม่รู้ครับดูเอาเองนะครับ
ลำพูน
วันนี้ขับอุดรครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาก็100 กว่าโลแล้วครับ นี่ขึ้นเขาครับบรรทุกของมาเต็มหลังรถแล้วครับดูข้างหลังนะครับ แก้วหิมะ
บัวหิมะ
<laughs> บัวหิมะครับ400-500 โลครับหลังรถ เครื่องดีครับคัสซีสวยช่วงล่างแน่นนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ เครื่องดีคัสซีสวยครับไม่ผุไม่ดามครับแอร์เย็นนะครับ รถพร้อมใช้งานครับ สีสันก็ดูดีครับ ตามสภาพนะครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับคันนี้ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับท่านใดสนใจก็โทรมา 089 572 7731 ครับ ดูรถได้ที่อำเภอบ้านผือครับจังหวัดอุดรธานีครับ ดูบรรยากาศสองข้างทางครับ บรรยากาศดีมากครับ น่ามาอยู่ครับจังหวัดนี้ครับ
จ้ะ
ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 089 572 7731 นะครับหรือ 085 642 4734 นะครับ ดูรถที่ได้ที่อำเภอบ้านผือนะครับจังหวัดอุดรธานีครับคันนี้ ภาษีไม่ขาดครับภาษี65ครับคันนี้ เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ หรือจะให้โอนให้ก็ มาคุยกันครับ เราบริการลูกค้านะครับ ถึงใจนะครับ ถึงบ้านและถึงที่ครับ อยากให้ส่งได้ครับ สาธุ คุ้มครองอุ้มช้างให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
เป่าแต่ เป่าแต่เป่าแต่ แต่ แต่ดัก
โอเคครับเอาแค่นี้ก่อนครับผมลงเขาก่อนนะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ